สร้างผู้ติดตามเพจจาก0ถึงแสนแบบไม่เสียเงินโฆษณาทำได้จริงเหรอ สวัสดีค่ะ ลูกเกดนะคะ เจ้าของเพจ LookkedDotCom ปัจจุบันมีผู้ติดตาม 148,000 คน เจ้าของคอนเทนต์วิธีบ่มเพาะความคิดดีๆ ได้ 22,000 แชร์ ซึ่งนี่เป็นคอนเทนต์หลักหมื่นแชร์ คอนเทนต์แรกของเพจนี้ค่ะ บางคนอาจจะคิดว่า เฮ้ย ฟลุกหรือเปล่า เฮ้ย ปุ๊บปั๊บปังหรือเปล่า มันจะเป็นไปได้ยังไง คนติดตามเพจน้อย แต่คอนเทนต์หลักหมื่นแชร์เนี่ยนะ ช่วงที่เริ่มทำเพจแรกๆอะค่ะ จะเจอคำถามประมาณนี้บ่อยมาก แต่ลูกเกดก็เรียนรู้หาจุดแข็งแล้วก็พัฒนาต่อไปเรื่อยๆ จนมีคอนเทนต์หลักหมื่นแชร์เนี่ยเป็น 10 คอนเทนต์เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์วิธีรักษาอารมณ์เป็นพิษได้ 48,000 แชร์ คอนเทนต์เพื่อนที่ควรคบและรักษาไว้ได้ 60,000 แชร์ และคอนเทนต์หลักหมื่นอีกหลายคอนเทนต์ ซึ่งนี่ยังไม่ได้รวมคอนเทนต์หลักพันแชร์ที่มีอยู่อีกมากมายในเพจนะคะ ยอด Organic Reach เนี่ยเป็นล้านๆต่อสัปดาห์ ทั้งหมดนี้ค่ะ ลูกเกดไม่เคยเสียเงินโฆษณาเลยสักบาทเดียว วันนี้ลูกเกดจะมาบอก 4 หัวใจสำคัญที่ทำให้เพจโตไวโดยไม่ต้องเสียเงินโฆษณา 1 ค่ะคอนเทนต์คุณภาพ เราจะต้องนึกถึงประโยชน์ของคนอ่านก่อน ช่วงแรกของการทำเพจค่ะ ลูกเกดทำคอนเทนต์แนวให้กำลังใจ แรงบันดาลใจ แล้วก็ความสุข เพราะคอนเทนต์ประเภทนี้ค่ะ จะทำให้คนถูกใจและอยากกดแชร์ ช่วงแรกของการทำเพจจะไม่เน้นขายค่ะ แต่จะเน้นสร้างความรู้สึกกับคน 2. ความเอาใจใส่ เราจะต้องเอาใจใส่ในทุกๆข้อความ ทุกๆภาพ และทุกๆอย่างที่เราสื่อสารออกไป เราจะต้องเอาใจเราใส่ลงไปด้วย เพราะเมื่อเราสื่อสารออกไปด้วยใจอะค่ะ คนที่เขาอ่านหรือคนที่เขารับรู้เนี่ยเขาจะรู้สึกได้ว่ามันไม่ใช่เพียงแค่ข้อความทื่อๆแห้งๆ 3. การวางเป้าหมาย ข้อนี้สำคัญมากเลยค่ะ เพราะหากไร้ซึ่งเป้าหมาย เราจะทำไปแบบผ่านๆหรือทำบ้างไม่ทำบ้าง ตอนที่ลูกเกดเริ่มต้นทำเพจนะคะ ลูกเกดเริ่มตั้งเป้าหมายไปพร้อมๆกันเลยว่าอยากมีผู้ติดตามเท่าไหร่ภายในเมื่อไหร่ ซึ่งวิธีการของลูกเกดก็คือ ถ้าอยากได้ผู้ติดตาม 10,000 คนภายใน 1 เดือน ลูกเกดก็จะเอา 10,000 เนี่ยไปหารด้วยจำนวนวันของเดือนนั้นๆ เช่น 10,000 หาร 30 ก็จะได้ 333 ซึ่ง 333 เนี่ยคือจำนวนของผู้ติดตามที่เราต้องสร้างต่อวัน มันคือเป้าหมายรายวันที่เราต้อง complete มันให้ได้ค่ะ พอเรามีเป้าหมายค่ะ เราจะสรรหาวิธีการเพื่อทำมันให้จนได้ ลูกเกดใช้วิธีนี้มาตลอดจนผู้ติดตามหลักแสนคนเลยค่ะ 4 ค่ะ ข้อสุดท้าย ข้อนี้สำคัญที่สุดเลย คือการลงมือทำตามเป้าหมายค่ะ เพราะต่อให้เราวางแผนมาดี แต่ไม่ลงมือทำสักทีก็ไม่มีประโยชน์อะไรค่ะ ใครๆเขาก็คิดได้ ใครๆก็วางแผนได้ แต่จะมีสักกี่คนคะที่ได้ลงมือทำตามเป้าหมายที่ตัวเองตั้งไว้ นั่นคือสาเหตุที่หลายคนทำเพจแล้วยังไม่โตสักที เพราะมีเป้าหมายแต่ไม่ได้ลงมือทำ ลองนำ4ข้อนี้ไปปรับใช้ดูนะคะ เชื่อว่าการสร้างผู้ติดตามเพจจะไม่ใช่เรื่องยากสำหรับคุณอีกต่อไป และถ้าหากใครที่สนใจ อยากจะทำเพจให้ปัง โดยไม่ต้องเสียเงินโฆษณา และไม่อยากเสียเวลาลองผิดลองถูก ลูกเกดกำลังเปิดคอร์สสอนทำคอนเทนต์สร้างผู้ติดตามเพจอยู่ค่ะ สมัครรับราคาพิเศษ ทักมาที่ inbox เพจ LookkedDotCom นะคะ แล้วเจอกันค่ะ